ห่วยเปิดฟังข่าวฟังข่าวเมืองกันนะ เออมันเป็นจังไดล่ะการบ้านการเมืองสู้มือนี้ก็ได้
เดี๋ยวนี้รัฐบาลเพิ่นส่งเสริมการเดา
เออ ไม่หยังนอบาทนี่
เดาเสาเดาแรงแข็งแรงดี
โอ้
เดาสามีแหงโดน
เออ
เดาโดนหลายกระเมยกกดาก
<laughs> โอ้ยหามึงเอ้ย แม่นนักข่าวประเทศใดล่ะสัวมันคือเบาจังเซ
เดาเป็นประจำร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
เออ
แต่เดาดูหลายตายคอหลอ
ว้า โอ้ย หาแต่แนวมาเว้าเนาะ
อย่าลืมกดซับหัวตะไคร้
เออ
แล้วก็กดมากระลง
เออ
เพื่อเป็นการแจ้งเตือนแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเฮา
<laughs> นี่หอดหัวตะไคร้มีหอดมากะโลงที่เนี่ย โอ้ย หามึงเอ้ยเนาะ
ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายแล้วน้องมายกังวลเรื่องท้องทำไมอ่ะ
อืม
คือก่อนหน้านี้มายไปห้องน้ำต่อจากผู้ชายค่ะ คือมายก็นั่งชักโครกนั่งโถอะค่ะ
ครับ
ต่อจากเขา
อ่าฮะ อ่า
มายกลัวว่าอสุจิเขาที่อยู่ละแวกนั้นจะกระเด็นใส่มายหรือเปล่า
เป็นห้องน้ำชาย
วาย
ใช่ค่ะ
โอ้
มายกลัวมากเลย
จริงๆอสุจิเนี่ยมันก็ตายง่ายเนาะนะมันโดนอากาศแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วมันไม่มีความอดทนหรอก
อืม อ่า
จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่แข็งแรงที่วิ่งไปได้
อ๋อค่ะ
แต่ก็คงหมดสิทธิ์อะ
อืม
ถ้าอยู่ตามชักโครก
เจออากาศก็ตายแล้วจ้ะน้องไม้
ไม่ท้องแน่นะคะ
โอ้ยคงไม่ท้องหรอกครับ
อืม
แต่ยังไม่จบค่ะมายมีเรื่องหนึ่งค่ะ
ว่า
ยังไงครับ
คือวันเสาร์ที่ผ่านมามายไปว่ายน้ำ
จ้ะ
อืม
ตอนที่มายกระโดดตุ้มลงไปมีผู้ชายห้าคนอยู่ในนั้น
โอ้โห
อสุจิจะวิ่งลัดน้ำมาใส่มายไหมคะ
โอ้โห ผมว่าน้องไมค์คิดมากนะ
ครับ
เหรอคะ
การที่โดดน้ำลงไปในสระเนี่ยนะแล้วในสระนี่มีคลอรีนนะบางทีก็เป็นสระเกลือ
อืม อืม อ่า
อาจารย์ว่าอสุจิมันคงอยู่ไม่ได้นะครับมันคงตายไปกันนะ
อืม
เอาข่อยถามเจ้าดูเอา ผู้ใดฮักเจ้าที่สุดเอา
ห่วยคือถามจังสั่นเนาะบาดนี้
ตอบข่อยดู
เจ้ากำลังสิให้ข่อยบอกว่าเมียข่อยฮักข่อยที่สุดว่าซั่นเถาะ
ถูกต้องแล้ว
เฮ้ยมาสร้างว่าแท้
ผู้ใดสั่นเจ้าว่าเอา
เจ้ข้องเอ้ยมันบ่มีผู้ใดฮักเฮาที่สุดดอกในโลกนี่พ่อแม่ญาติพี่น้องหมู่นี่คันเฮาตายไปนั่นเขาเจ้าสิไปนำเฮาอยู่บ่
บ่แล้ว
หันเดสั่นอย่างเก่งก็ไปเฮ็ดบุญให้เฮา เมียข่อยคือกันข่อยถามมึงแล้ว
ถามเขาว่าจังได
เอ้าเฒ่าคันข่อยตายไปนี่เจ้าสิเฮ็ดจังได
เขาตอบว่าจังไดล่ะ
ห่วยตายกับเผาถิ่มเท่านั้นแล้วเอาผัวมาอีกตัวเขาว่า
ฮึม
ข่อยไปถามน้องเฟิร์นบาดนี่
ฮึมน้องเฟิร์นมันเป็นไผ
บ่ต้องฮู้ดอก
เอา
ข่อยถามมันมานี่ล่ะคันป้าตายไปนี่เฟิร์นสิเฮ็ดจังได
เขาว่าจังไดล่ะ
โอ้ยป๋าคันป้าตายไปได้สิให้เฟิร์นมีชีวิตอยู่ได้จังไดเฟิร์นรับบ่ได้เห็นบ่สุดท้ายคนที่ฮักเฮาอีหลีนี่คือผู้ใด
น้องเฟิร์นเมียน้อยเจ้า